ยอมรับเลยว่าผู้ติดตามของเราช่างสังเกตแล้วก็ใส่ใจกันมากๆ เราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบเห็นหน้าลงแต่มีหลายคนเข้ามาทักแล้วบอกว่าจำมือจำแหวนแต่งงานจำผิวจำผมจากด้านหลังได้ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยบางทีมีน้องๆชอบมาทักว่าพี่ที่ชอบทำสปาเกตตี้ใช่ไหมเราแปลกใจที่ทุกคนจำเราได้แต่ก็ดีใจมากๆเช่นกันค่ะงั้นวันนี้พาทำ
จำ หรือ บางที ค่ะ
Spaghetti Kee Mao ไส้กรอกมินิอีกสักคลิปแล้วกันนะคะ ส่วนผสมสำหรับน้ำผัดก็จะมีน้ำต้มสปาเกตตี้ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม
ซอส
หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชาซีอิ๊วดำ
สี่
หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลา หนึ่ง ช้อนชาน้ำตาล
น้ำ
หนึ่งถึงสอง ช้อนชา คนผสมให้เข้ากันง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดพริกกระเทียมให้หอมใส่แครอทข้าวโพดอ่อน
ค่ะ ใส่
ถั่วฝักยาว พริกไทยสด ใส่น้ำต้มเส้นนิดนึง ผัดประมาณหนึ่งนาที จากนั้นก็ใส่ไส้กรอกมินิลงไปผัดให้สุก
จี
ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปตามด้วยซอสที่เราเตรียมไว้
ตาม
ทำการผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดี ก็ใส่กระชาย พริกสด ใบมะกรูดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่
ใครที่นำสูตรสปาเกตตี้ของเราไปทำตามแล้วชอบอันไหนมากที่สุดคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเอาไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ
แล้ว
บ๊ายบาย